สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดต ต้นมะละกอพันธุ์เตี้ยของเรานะคะ ต้นมะละกอพันธุ์เตี้ย เมื่อประมาณสองสามสองเดือนที่แล้วเนาะ สองเดือนที่แล้วฉันก็ถ่ายไป สูงประมาณ ยี่สิบเซนนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นสูงยี่สิบเซนอันนี้ถ่ายมาจากพื้นดินนะ ตอนนั้นสูงประมาณขนาดนี้ นี่ สูงประมาณขนาดนี้ ตอนนี้สูงขึ้นมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ ตอนนี้สูงขึ้นมาเป็นห้าสิบเซน นี่มะละกอพันธุ์เตี้ย แล้วก็ลำต้นก็อ้วนขึ้น ลำต้นอ้วนขึ้นเนาะนี่ อ้วน อ้วนขึ้นเด้อ ใหญ่ขึ้น นะ ตรงนี้โคนเขาก็แข็งแรงขึ้นเนาะ เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้งัวนะคะนี่ ปุ๋ยคอกนี่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนะนี่ ปุ๋ยคอก อันนี้คือปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ ทุกคนดูนะ อันนี้เอาเป็นใบไม้ร่วงหล่นนี่แหละ แล้วก็รดน้ำตามธรรมชาติเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกมีสามต้น เดี๋ยวพาไปดูต้นนู้น ต้นนี้ก็ตอนนั้นสูงที่สามสิบเซน ตอนนั้นสูงสามสิบเซน ตอนนี้สูงขึ้นมาหกสิบเซน สูงขึ้นเยอะเลยพี่น้อง มันมีรากออกแล้วนะแม่เนาะ นี่รากออกรากเขามีรากขยาย นี่รากเขาเริ่มขยายออกมาเห็นไหม รากเขาเริ่มจับ ทำอะไร ทำปุ๋ยคอกเหรอ
บ่เอามาไว้เฉยๆลูก
นี่ นี่รากเขาเริ่มออกมาแล้ว
มาไว้เฉยๆ
ราก รากเขาเริ่มออกมาเห็นไหม นี่มีรากออกมาเห็นไหม แต่ก่อนยังไม่มีรากขนาดนี้เด้ ตอนนี้รากเขาเริ่มขยาย ขยายราก นู่น ต้นแล้วก็ต้นอ้วนขึ้นนะ แต่ก่อนต้นนิดเดียวนะ ตอนนี้ต้นอ้วนขึ้นแล้ว อ้วนขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันนี่ มีทั้งหมดสามต้นนะคะ มะละกอพันธุ์เตี้ย นี่ อันนี้ก็เริ่มแข็งแรง นี่โน่น ลำต้นเขาแก่แล้วนี่ ลำต้นเขาแก่ พร้อมที่จะ มีผลผลิต นี่ นี่เห็นไหมราก เขาออกรากด้านข้าง รากฝอย รากฝอย รากเริ่มยึดติดลำติดดินแล้ว รากออกเยอะมาก อันนี้ก็สูงขึ้นอีกสิบเซน นี่ มะละกอ ก็งามตามธรรมชาติเนาะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไรเร่งอะไรเยอะแยะมากมาย งามตามธรรมชาติ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะได้กินหน่วย ไม่รู้ว่าหน่วยมันจะใหญ่แค่ไหนเนาะ มันเป็นพันธุ์เตี้ยเนาะ ลูกมันคงจะเล็กๆตามตามต้นเลยเนาะ แต่ต้นนี้งามที่สุดเลยเนี่ย ต้นนี้งามที่สุด แล้วก็สูงที่สุด นี่งาม งามกว่าหมู่ รากขยายเยอะมากกว่าหมู่ ต้นนั้นยังยังไม่ค่อยมีรากเลย เดี๋ยวคอยดูว่าลูก ไม่รู้มันจะกี่วันกี่เดือนถึงจะเป็นลูกนะ อันนี้เราก็ทดลองปลูกนะ ทดลองปลูกค่ะเพื่อนๆ อ่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนพามาดูมะละกอพันธุ์เตี้ยเฉยๆดอก แล้วก็มาอัปเดตเนาะ อัปเดตต้นมะละกอว่ามีรากออกมาแล้ว ตอนนั้นที่ถ่ายยังไม่มีรากขนาดนี้นะคะ อันนี้รากเริ่มขยายออกมาแล้วค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะ